เออวันนี้ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่ครับ ทำเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดง่ายครับ อืม ทำไปทำไป ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ใช้แป้งนะครับ เอากี่เอากี่ แต่ว่าของผมเอาเอาแค่นี้พอ ทำแบบนี้ ทำไปได้ ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องแบบนี้ เอ้ยมันต้องแบบ แบบนี้ดีกว่าครับ อย่างนี้ครับอย่างนี้ ใครจะไป ประดิษฐ์เอากี่ลำกล้องแล้ว ก็ทำเหมือนเดิมนะครับเอาไปดัดแปลง ผมทำแค่เท่านี้ก็พอเอาเฮ้ยอีเสีย เมาค้างครับ ไม่ต้องสนครับเมาค้าง ทำอย่างนี้ครับอย่างนี้ วางนี่นี้ ปุ่ม ปุ่มไหนว่าปุ่มปุ่มเนินยังไงปุ่ม ปุ่มมาวางไว้ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเหี้ยกูลืมเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ครับ ปึ๊บปึ๊บ ทีนทีวางใส่ครับ นี่คืออาวุธมหาปลัยครับ ทำอย่างนี้ด้วยนะครับ ยิงครับกดปุ่มนี้ปึ๊บกู มันยอดมากเฮ้ยทำไม ไอ้นี่มันไม่ติดว่ะ โอ้โห มันไม่ถึงชาร์จชาร์จ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ติดต่อได้เขียนที่ด้านล่างนะครับ